สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาวรถพ่วงรถบรรทุกครับ เดี๋ยวคลิปนี้สิพามาเฮ็ดไฟเลี้ยวแบบกระพริบเร็วครับกระพริบเร็วขึ้นอีกระดับหนึ่งเนาะครับเนาะ โดยที่บ่ต้องลงทุนสักบาทบ่ต้องเปลี่ยนรีเลย์ มีเคล็ดลับนิดเดียวครับ เดี๋ยวมาเบิ่งไฟเลี้ยวปกตินะครับ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งหลอดมันครับกระพริบซ้ำใด นี่คือหลอดกระพริบปกติครับ จะมีข้างบนอีกหลอดหนึ่ง อ่าปกติเนาะ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดให้มันกระพริบเร็วขึ้นครับเคล็ดลับง่ายนิดเดียว นี่ครับเคล็ดลับอยู่นี่ครับ ไฟเลี้ยวตรงหัวเก๋งมันนี่ครับ ผมเอาหลอดมันออกครับ เอาหลอดมันออกหลอดหนึ่งครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันจะกระพริบเร็วบ่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าหน้าจอกันครับ นี่ไฟข้างซ้ายครับที่ยังไม่ได้เอาหลอดออกครับเบิ่งไฟข้างขวาได้มันสิกระพริบเร็วปะ เป็นได แทบแทบแทบเลยไปเบิ่งไฟกันครับไปเบิ่งไฟกันมันเร็วบ่ไฟ เป็นไดพี่น้องเร็วขึ้นกว่าเก่าบ่ชัดเจนบ่ อ่าแจ๋วครับบ่ต้องลงทุนจักบาทครับ อยากให้มันกระพริบเร็วเบิดทั้งสองข้างก็เอาหลอดข้างบนนะครับ หลอดข้างบนออกเบิดสองข้างครับ อ่า เอาคลิปนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ